ก็สวัสดีนะครับ ไอตอนนี้กระเทยเรื่องของกระเทยลาวคนหนึ่งอ่ะที่มันปากเขียวมันพูด คล้ายๆว่าเยาะเย้ยหรือเอาพูดตรงคือเหยียบย่ำอ่ะเหยียบย่ำ สาวสองไทยคนหนึ่งนะครับที่ถูกฆาตกรรมโดยชาวจีน คือคำพูดแล้วก็ลักษณะการแซะการแซะเนี่ยผมผมไม่ขอพูดถึงนะ ก็เพราะว่าผมก็จะให้เกียรติฝั่ง ของผู้ที่เขาวายชนไปนะครับแต่ผมจะมาพูดถึงเรื่องกระเทยลาวคนนี้ ล่าสุด ก็ทำแบบมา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 โพสต์มาโพสต์ขอโทษประมาณว่าคนเราก็มีการผิดพลาดอะไรกันได้ผิดพลาดพลั้งอะไรกันได้ก็ต้องขออภัย คือมันโพสต์แบบนี้มันไม่มีความจริงใจหรอก ต่อให้โพสต์ยังไง มันก็แก้ไขอะไรไม่ได้ ยิ่งตอนนี้กลุ่ม กระเทยไทยสาวสองไทยก็ ประกาศตามล่าตัวมัน ได้ข่าวว่ากำลังจะหลบหนีไปไปฝั่งลาวแล้วจะกลับบ้านแล้วคืออยู่ไม่ได้แล้วคือตอนนั้นก็บอกว่าเห็นบอกว่าหากินพัทยาคืออยู่ไม่ได้แล้ว ต้องหลบหนีไปแล้ว คืนอยู่ก็เจอสาบาทาแน่นอนอ่ะ อยู่ดีไม่ว่าดีปากพาซวยอ่ะ คือเขาก็เสียชีวิตไปแล้วเขาไม่ได้รู้จักกันไม่คือไม่คือทั้งสองคนนี้เขาไม่รู้จักกันแต่ทำไมไปพูดเยาะเย้ยถากถางเขาอ่ะ มัน มันเหมือนอะไรล่ะ มันเหมือนไปคล้ายๆว่า คือไร้สามัญสำนึก ไม่มีความเป็นคนอ่ะ ไม่มีความเป็นคนเลยสำหรับกระเทยลาวคนนี้นะ มีครบหมดในประเทศไทย คนพม่าคนลาว คนเขมรเนี่ย ที่มีหลายคนหลายประเด็นเข้ามาแซะเซาะแซะคนไทยโน่นนี่นั่นบ้างทุกอย่างที่ที่เกิดขึ้นในไทยที่เป็นกระแสในประเทศไทย มันก็เข้ามาแซะหมดคนกลุ่มนี้แต่ก็มีคนบางอ่ามีคน บางคน ยกตัวอย่างเช่นหนุ่มเขมรคนหนึ่งอ่ะที่เขาเป็นคนขับแบ็คโฮก็มาช่วยรื้อถอนซากปรักหักพังตึกสตงโดยเขาไม่ได้รับค่าแรงคือเขาไม่เอาค่าแรงเขาตั้งใจจะมาช่วย คือช่วยด้วยใจจริงอ่ะอันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณคนไทย ประเทศไทยยินดีต้อนรับคนแบบนี้เสมอ นะครับคือคนแบบนี้คือเขาไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้คนไทย แต่เขากลับทำประโยชน์ให้กับคนไทยนี้อันนี้ผมขอชื่นชมนะครับผมขอชื่นชมคือประเทศไทยต้อนรับคนแบบนี้อยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะมาจากชนชาติไหน เราต้อนรับเสมอสำหรับคนที่มาทำประโยชน์ให้กับคนไทยเนี่ยมาทำประโยชน์ให้กับประเทศไทยนี่เราต้อนรับเสมอนะครับแต่จะไม่ต้อนรับคนจะพวกนี้จะพวกที่ผมกล่าวมาพวกปากแจวพวกแซะพวกโน่นพวกนี้นะ ไอ้พวกที่แสวงหาสหบาทาทั้งหลายคือผมไม่ต้อนรับนะครับ กระเทยปากแจวก็หลบหนีแล้ว ไม่กล้าไม่กล้าไลฟ์สดอ่ะ คือที่แรกมันบอกว่ามันมันจะไลฟ์สดอ่ะแต่ถ้าไลฟ์สดนี่ต้องโดนคอมเมนต์ถล่มทลายนะมันก็เลยไม่กล้ามันก็เลยโพสต์เอา โพสต์ประมาณว่าผิดพลาดอะไรกันบ้างก็ขออภัยคือไม่ไม่เต็มใจอ่ะคือว่าง่ายมันไม่กล้าสู้ไม่กล้าสู้หน้าคนไทยอยู่แล้วมันน่าจะแค่โพสต์แบบนั้นแหละ นะครับ เมื่อไหร่ผู้หลักผู้ใหญ่ของเราจะจัดการขั้นเด็ดขาดสักทีกับคนกลุ่มนี้พวกนี้ ไอ้พวกที่มาสร้างปัญหาต่างๆมากมายในประเทศไทยทำไมไม่มีใครจัดการสักที หรือผู้หลักผู้ใหญ่ของเรามัวแต่อะไรนะ หาทางเปิดคาสิโนหรือเปล่าก็ไม่รู้ โทษที นะครับโทษทีพูดไปหน่อย คือเลยไม่สนใจเรื่องเหล่านี้นะนะครับก็เลยไม่สนใจเรื่องเหล่านี้ ก็เลยให้คนไทยจัดการกันเอง ก็เหนื่อยใจนะครับกับผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเราไม่สนใจอะไรเลย นะครับ ก็ไม่ขอพูดถึงแล้วครับว่าใครก็หลายท่านคงจะรู้จักกันดีละ ผมไม่ได้มีความ อ่าแบบคล้ายๆว่าเกลียดรัฐบาลนะไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลชุดไหนผมไม่ได้เกลียดนะครับ เพราะว่า ผมไม่มี หน้าที่ที่จะไปพูดแบบนั้นนะครับคือผมไม่ได้เกลียดไม่ได้อะไรกับผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเราแต่ผมอยากจะให้ผู้หลักผู้ใหญ่ลงมาดู ลงมาดูจัดการปัญหากับกลุ่มต่างด้าวกับกลุ่มเหล่านี้กลุ่มปากเจียวกลุ่มที่เข้ามาทำงานผิดกฎหมายกลุ่มที่เข้ามาแย่งอาชีพคนไทยกลุ่มที่เข้ามาต่อว่าคนไทยเนี่ยเข้ามาด่าคนไทยผมอยากให้ท่าน ลงมาจัดการคนกลุ่มนี้ประเภทนี้ อย่างพม่าก็บอกว่าสมมติอะไรนะสมุทรสาครหรือสมุทรสงครามนี่เป็น คล้ายๆว่าไล่คนไทยออกไปหมดที่นี่คือเขตแดนของพม่าอะไรประมาณนี้คนพม่าคนนั้นมันก็ออกมาพูดว่า Google แปลผิดพลาดอะไรแล้วคือมันทนแรงกดดันไม่ไหวอ่ะ น่าจะมีอะไรจัดการให้มันเด็ดขาดกว่านี้นะครับให้เป็นเยี่ยงอย่างหน่อยนะครับ